สวัสดีครับเทพไทยแลนด์ Channel ครับ มาพอกันต่อครับ อี พี ที่สองครับ ครับบั้งไฟกำลังสิเต็มบั้งแล้วนะครับ
อีกสาม
สาก สากสุดท้ายแล้ววะ สากสุดท้ายแล้วครับ มือใหม่หัดอัด มือมือใหม่หัดอัดนะครับ
ใส่น้ำนะ เรื่องของแม่
อันไหน
น้ำ
หาม
น้ำเมื่อกี้ไหมเอามา ขอนี่ไง น้ำปูหน่อย มาใส่น้ำนี่
บ่บ่ได้บอกเลยให้หรอก
หื
เดี๋ยวเหลือสามนึง
ดีครับ สั่งตามมือดึงสาก
ครับ
ระบบสองคนนะครับ
ลูกไผ่
ระบบสองคน มือดึงสากหนึ่ง
ก่อน
ทำการอยู่ที่ค่ายบั้งไฟเงาะป่า บ้านโนนคูน อำเภอยางชุมน้อย จังหวัด จังหวัดหยังไอเจน
ศรีสะเกษครับ
มีศาลากลางบ่
โอ้ย
มีศาลากลางบ่ มีแต่ศาลากลางเนี่ย
เป็นเรื่องราวสัตว์ที่สารภาพ จับจับนี่จับ
ตลาดตลาด เลือสามเที่ยวเลย
จับนี่ได้ครับ
เมื่อสากนี่แต่เมื่อตัน
พอครับ
ซัดนี่
ผมนี่ครับ
รอเบิ่งตอนจอกนะครับ
ผมได้ก็ได้
โอ้บไดีนักปานใดเด็ก สาทางนี้
ภาษา ทำที่มันก็จอเข่า
พอได้
ผมมามึง
อัด อัดสุดท้อเลยวะ
เออ มาผมมาทำ
มันจัง จังเงา
เอาประมาณสามเมตร
อีกจักซัดนี่
สามเมตรยี่กว่าบ่ถึงสามสิบเด้พี่
อีกประมาณจักซัดนี่
อีกประมาณสามสี่ถึงสามถึงสี่
เอาเศร้าห้าพอแล้ว
เออ
เท่าห้าบ่
ช่องหาช่องผมนี่ล่ะ
ประมาณ
บ่เอาฮอดสามสิบเลย
ต่ำก็มาต่ำ
เอาแบบบ่ได้ตัดตัวเลย
นี่
โอ้
เอาลาช้างมันถึงเที่ยหลาย
นี่ดิ
ฮะ
เกี่ยวกับเจ้าหนาวขึ้นมา
คุณสร้างอ้วน
น้ำไม่บ่ได้
ไปกอก
มันก็ยืนเคียงกันที
กอกน้ำมันเนี้ย
มันก็ยืน กองน้ำไม่ให้ไปขวดน้ำมันน้ำกินก็ได้มั้ง
เอา เอา
เดี๋ยวรอน้ำกันครับขั้นตอนการ จอกครับ จอกหูครับ
ต้องเอาออกครับ
เอ้ยบอลนี่ง่ายตายเหรอวะ
นี่สิ
เดี๋ยวมันมาที่ปูนมาเนี่ย โอ้ยเขามาไปต่อ ผมมีโยนมาเลย ข้าเขาใส่มาถึง
เอา เอาไปตองมายังครับ
ว่า อัดหัวนี่
เนี่ย
อัด อัดอีกที
สูตรสูตรใดอีก
จับ นี่ก็กลางปลาลงใส่
อยู่ไกลปากเว้ย
ปากกุ้ยเหรอ ปากกุ้ย
น้องหนีเปลี่ยน
เบอร์เบอร์กุ้ย เอาอัด
มือเรือให้เฮ็ดจังไร
ไว้ไว้
หืม
มือเรือให้เฮ็ดจังไร
มือเยอะกับเทใส่ถุงไปก็ได้ได้เห็นหน่อยไปเรียน
ข่อยแล้วไปเล่น แต่ข่อยไม่จู่ให้เจ้าเบิ่งอยู่
กระดาษเทถิ่มกระดาษเทถิ่มยังมือเยอะอยู่เลย
ไอ้นี่
ซ้ำนี่เหลืออีกอีกจักสัตว์จังเต็ม
ประมาณสามสี่
ประมาณสามครับเดี๋ยวถ้าเบื้องต้นออกนะครับ ตัดกี่เท่าแล้วครับ ตัดอะไรไป
ปาดปาดนาก็ได้เท
ฮะ
ปาดนาก็ได้กดขวดน้ำนี่แหละก่อน
กระดาษเท่านี่ นี่นะสาก
สากอัน แล้วแต่ น้ำยัง น้ำน้ำเลื่อนๆน้ำยังมาแตก ลูกๆข้างหน้า
เอาละครับใส่เถือกท้ายแล้ว
ตามไป มึงเอาสายพันธุ์ออกเถอะตามตามเอาสายพันธุ์ออก เบรกเบรก โอเคเอาออกไปก่อน เอาฝุ่นกันเลยที ห้องเลย
จัดไป ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียงด่างบนละ
กำลังสิเอาบั้งไฟออกจากบล็อกแล้ว ถ้าเบิ่งผลงานบั้งไฟแสน บั้งแรกครับ ที่อัดเอง
ตรงที่เอาลงของกันนะ บาลานซ์ดีเลย หนึ่งสอง
เข้ากันห้องใต้คนไป
อ๋อออกก่อนบ่
ออกไปก่อนเลยเอาไปใกล้เลย
หน้ามันสิ
เอ๊ะรับครับ
โอ้ นี่ครับ เป็นบล็อกแบบแบบบั้งไฟ
เอี้ย เอาสอง
หน้าสองนะครับบล็อกอัดดัดแปลงกัน
ลดลง
ที่แบบบั้งไฟหน้าสองนะครับ
ชูลงไปนี่สิเลย
อาจารย์เอกเฮ็ดมาให้ใหม่
ยังหน้าตาสร้างเลยบ่
อย่างหน้าตาช้าง มือสั่นแล้วกล้องสั่น มือสั่นนะครับนิดนึงเด้อ
ยานยาน เอาครับ
เอาออกแล้วครับ ได้ปะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ระวังเด้อระวังเด้อ คอดแล้วคอดแล้ว
ดาบที่เป็นจังซั่น
ทางเก่งว่าพี่ทางเท่ ทางเก่งว่าพี่ทางเท่
ฮะ
ทางเก่งว่าพี่
ปล่อยเลย
ไว้ครับ คือเวลาไฟออกมามันติดเต้นกระบอกลงมันบ่
ครับ
ไอ้คนหนึ่งประฟ้องกระบอกกระบาดขึ้นกระบอก ไปที่จ้วมทางดา
ไป
ตั้มทางตั้ม
ตามต่ำพอแล้วใช้แล้วไปแล้ว
ไปเลยจี
รุดแล้ว
จับปากบอกอย่ามันดึงนั่นเข้าใจไหม
เออ เออเดินเดินขึ้นได้ไปพยายามเดินลงดันขึ้นเอาทางถีมา
ไม่มีนะก็จับ ยกขึ้น
ยกขึ้นไปยกขึ้น
ยกขึ้น
ไปยกขึ้นไป
ยกขึ้นนี้ยกขึ้นนี้
ไปยกขึ้นนี้
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันรีดเอาได้บุญจ้องมันเริ่มอ่ะ
เอายังทางที่ เอา วาง
โอ้ มาตรฐานมาตรฐาน
โอ้
เอาเอายังไงไปบัดนี้ไป
ไปไปหลังปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยก็ยังแล้ว
โอ้มาตรฐานแต่ว่าบอก
เมื่อหลายคนว่าอันที่เท่า
ไปก็
ที่เท่ามันหลาย
บางแรกครับบางแรกโอ้ย
โอ้ทางที่
เอาพอใส่ได้อยู่
เฮ้ยแต่ว่า
เบิ่งหัวดูมันเป็นยังไง นี่คือนี่คือคลิปบ่
ขึ้นคิดเลยประเทศ
หัวเหงา
บ่ยังบ้านคือกัน
อย่างนั้น
ตกตกยางตกยาง
อ้วนแต่ว่า ข้างกายมันจะอ้วนใช่ไหม
เอา ทางไปล้างก้นหน่อย จัดไปช่างกาย นี่ช่างปลายล้างก้นก่อนครับ เหนียเข้าไปลึกๆ
ด้านด้านเขาไปทุนเล็กแล้วไปด้านเขาไปทุนใดทุนใดเลย
เงี้ยมีได้
เออค่อยๆต่อเข้าไปแล้ว มันกระตันเข้าไปเรื่อยๆ
น้ำต้องกว่าทางไปแล้ว มันยังทุบทุบไปเลย
โอ้ ทางก้น ที่ดำดำแท้
ทางบ่ไปบ่ไป ไปทางบ่ไปบ่ ตรงหรอก หือ
เสร็จเรียบร้อยครับผมบั้งไฟแสน อัดเอาเองบั้งแรกนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการ ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ